สวัสดีครับนะครับวันนี้ผมจะพามาเบิงนะครับ อันสโน่นะครับเด็กน้อยเฮ็ดเนี่ยประมาณเท่าใด
บริวัติกาเอา
สิอยู่ <laughs> ประมาณร้อยสามสิบหรืออาจจะบ่ฮอดนะครับ ผมจะพามาเบิงนะครับ ผมจะให้เบิงนี่นะครับ การมัด
มันขาด
<laughs> กล่องบ่โฟกัสนะครับอ่านี่การมัดนะครับ นี่เสื้อก็จะเป็นอันได้ไนลอนนะครับ แต่ว่าเป็นของบ่แม่นของแท้นะครับ อ่านี่จะเป็นสโนฟ้าลั่นอันนี้เอาอีหยังเฮ็ดนี่
ใบตู่
ใบตู่นะ <laughs> เอาใบตู่เฮ็ดนะครับตัวนี้โอ้ยใส่เบิ่งนะครับ ใบตู่เป็นยังไงนี่ครับนี่จะเป็นใบตู่นะครับ ใบตู่เสื้อผ้าแล้ว <laughs> มันไม่เจก็ของแม่บ่อันนี้
แม่นตู่มันพัว
ว่าฟ้าลั่นนะครับ ผมสิลองหมุนให้เบิ่งนะครับ
ได้ตายที่ของมึง
อ้าวจบรีวิว